สวัสดีท่านผู้ชมที่ร้านักทุกคนด้วยนะครับก็หลังจากที่ห่างหายปไปเพียงแค่วัน2วันเองนะก็ขออภัยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปนะพอดีว่าช่วงนี้มีปัญหาเรื่องเสียงในคลิปวิดีโอนะครับนะพอดีว่าเสียงรบกวนมันค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเมื่อวานเนะี่ยที่ผมอาจไปเนะี่ยอะไรนะคือแบบฝนตกเว้ยเออแล้วแบบเสียงรบกวนเยอะจัดแล้วประกอบกับหูฟังผมไม่ดีด้วยนะเป็นไมในตัวหูฟังอะ่ะมันไม่ดีด้วยนะผมก็เลยแบบต้องไปเปลี่ยนหูฟังมาใหม่นะหลังจากที่ไปเปลี่ยนหูฟังมาใหม่อ,อันเดิมที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น แบบจุกยางไม่ใช่จุกยางครับเป็นแบบคล้อมหูครับแล้วก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนเปลี่ยนอันมาเป็นแบบจุกยาง้วเนาะแบบเป็นจุกเล็กๆอย่างเงี้ยอลองทดสอบเสียงดูในอีีนี้นะลองไปเปลี่ยนฟังมาแล้วว่าท่านผู้ชมจะพอใจไหมหรือชอบไหมอะไรอย่างงี้เมื่อกี้ก็มีการขับรถผิดทางน,นิดหนึ่งเนาะก็เลยขอขี่เรือแทนก็แล้วกัน ใช่น,นี้ขี่เรือกันยาว เฮ้ยเหมือนผมจําได้นะภารกิจนี้มันให้มาเผาไล่กัญชาปะฟังไม่ผิดนะไล่กัญชาแต่มันเป็นไล่กัญชา,าจริงเนี่ยเชื่อผมยัง This be how I bring you a new party rocker called that be Groove The world been to go crazy with this one Let's get groovy Run it up, run it up, yeah. ha Hit your groove, hit your groove, hit, yeah. hit your groove, yeah. ay hey. Hit your groove, hit your groove, hit your groove, <laughs> ay Hit your groove, hit your groove, hit your groove, go, ay On the littest, on the hottest, set this school, ay so good

นผมจําได้ว่ามันต้องขนข้ามเมืองมัง้ง กินที่หนึงหานไปทำต่อ นผู้ชมผมรู้สึกว่าเฟรมล่วงอ่ะค่อนข้างเยอะเลยนะรู้สึกเหมือนผมไหมคนนี้ชื่อเจสโช ซานเฟียรโรมิเดียคอเซนเตอร์นะครับโรงพยาบาลมั้ง <Come on. S 1> อันนี้ไม่แน่ใจ โอ้ทางข้อชัน ทำต่อผมรู้นะว่าภารกิจนี้มันยากมากเลยแต่ก็จะพยายามทำให้มันผ่านนะ มันให้มาดักฆ่าแล้วก็ป้นชุดนะต้้งผมจะดักซุ่มอยู่ตรงนี้ก่อนมาแล้วเป้าสีแดงมาแล้วซุ่มมาแล้วออก ชุนแล้วเรียบร้อยเทารกิ่นี้รอนานจริงนะซึ่งผมลงคลิปช้านะเมื่อวานค่ะว่าจะลงนะวันนี้น่าจะวันที่สามวันเมื่อวานน่าจะวันที่สองนะผมอาจคลิปวันที่สองแล้วปรากฏว่าอุ้ยเลอกด เอนะอโพวิดีโอไว้แล้วไม่ได้กดอัาต่อเว้ยเออผมเลยลืมหลังจากนั้นก็สวยเลยคือแบบไม่ได้อัาจวิดีโอแล้วก็แบบต้องมานั่งทำเซฟใหม่โอโ้โหโคตรนานเลยกว่าจะมาถึงภารกิจนี้ก็เอากำลังใจช่วยให้ผมด้วยนะครับก็ทำการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะเผื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ก็มาเข้าสู่ภารกิจกันต่อเลยคือให้เรามาลอเอารถนี่มันให้มาป้นรถ แล้วรถมันห้ามพังหรือว่าเสียหายหรือว่าสก,กีนี้เดียวก็ไม่ได้นะครับนะแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับพอไม่ใช่สูตรซูเปอร์คาร์นี้รู้สึกว่าเล่นยากขึ้นเลยนะเนี่ย ต้องระวังนะครับรดห้ามเสียหายรดคันนี้ไปแทนก็ได้ Tip, I seen something highly suspicious you should come check out. C ถซีเจมันพิงอะไรวะจริงซีเจพิงสาวนะเมื่อกี้ผมเอารถชนสาวไปทีหนึ่ง ภารกิจที่4ภารกิจสุดท้ายของวันนี้เลยนะก็ส่วนภารกิจของตัว C ของซีโร่เนี่ยเอาไว้พาร์ทหน้าก็แล้วกันเนาะ เอารถคันนี้เก็บเลยก็ได้ข้าวได้กินเลยขอมีทรายเลย This how I bring you a new party rocker card. that be Groove. The world been to go crazy with this one. Let's get groovy. Run it up, run it up, ha! Hit your so groove, hit your so groove, hit your so groove, a Hit your so groove, hit your so groove. So more we been at low and hit the road. I tell my boy let's rock and roll. Hey, I be the latest one inside this party. Don't make me get this if it started. I be the latest one inside this party. Don't make me get this if it started. I be the latest one inside this party. Don't make me get this if it started. The way that we hit that groove, we go so crazy. They say we retarded. Hit your groove, hit your groove, hit your groove, Hey Hit your groove, hit your groove, hit your groove, Hey Hit your groove, hit your groove, hit your groove ีนี้ค่อนข้างไปในทางที่โหดอยู่นะครับเออมีอย่ว่าให้เราดันในคนที่มันอยู่ในส้วมนะให้ไปตกในหลุมเว้ยหลุมที่หลุมนี้อแล้วก็แห้อาน้นะออไม่ใช่ให้อาูนเอปูนลงไปฝังแบบทับทั้งเป็นเลยคิดว่าน่ากลัวปะหละ่ะ เห็นไหมน่ากลัวปล่ล่ะถ้าเกิดท่านผู้ชมโดนอย่างนี้ก็ไม่หลอดเหมือนกันนะเนี่ยเราก็อย่างว่าเถอะเกมก็คือเกมครับชีวิตจริงก็คือชีวิตจริงครับนะก็กระนดนายแยกย้กันให้ออกด้วยเนาะบทสัมภาษณ์นี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบายครับ